นี่หยุดก่อน
มีอะไรเหรอครับคุณ
ดูฉันเนี่ยเสื้อฉันเลอะหมดแหกตาดูบ้างสิ
ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ครับ
ไม่ต้อง อย่าเอามือสกปรกของแกมาแตะตัวฉันชุดฉันเพิ่งซื้อมามันเปื้อนแบบนี้จะใส่ต่อได้ไง เอาค่าเสียหายมาเลยดีกว่า
นี่คุณอย่าไปเอาเรื่องเขาเลยเขาแค่เดินชนเสื้อคุณเอง
คนอย่างเธอจะไปรู้อะไรเสื้อที่เธอใส่มาของตลาดถ้ามันเดินมาชนเสื้อเธอ เธอก็คงไม่เอาเรื่องมันสินะ
แต่เขาไม่ได้ตั้งใจแล้วคุณดูเขาสิเขาจะชดใช้อะไรให้คุณได้
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเธอหรือเธอจะชดใช้แทนมันไหม
พอเถอะครับคุณอย่าเถียงกันเลย ถ้าเสื้อมันสกปรกอ่ะทำไมคุณไม่เอาไปซักล่ะครับ
ฉันจะซักทีหนึ่งอะนะต้องส่งร้านซักเท่านั้น จะมาซักมือใส่กระมังแบบพวกแกไม่ได้หรอกนะผ้าฉันพังหมด
ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจฉันเห็น
แล้วไงอะ จะตั้งใจไม่ตั้งใจอะชุดเนี้ยฉันซื้อมาแพง ยังไงก็ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายราคาเต็มก็ได้ เอามาแค่ 3,000 พอ
3,000เลยเหรอครับ เออคุณครับ ผมไม่มีเงินหรอกนะครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีอยู่แค่นี้เอง เงินเนี่ยผมเอาไปรักษาพ่อ
500แกมีปัญญาหาได้แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ยนี่คุณจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ
500เนี่ยยังไม่ได้ค่าซักผ้าฉันเลย
ผมมีแค่นี้จริงๆครับเนี่ยผมก็กำลังไปซื้อยาให้พ่อ
นี่คุณจะเอาเงินเขาจริงๆหรอเงินเนี้ยเขาจะเอาไปรักษาพ่อทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอ
น่ารำคาญฉันเอาแค่นี้ก็ได้ที่เหลือฉันออกเอง ฉันจะถือว่าทำบุญ ขอให้พ่อแกไม่ตายแล้วกัน
ไม่เป็นอะไรนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อายรอนานไหมอ่ะ
ไม่นาน กินอะไรก็สั่งดิ
เฮ้ยคิดแล้วก็หงุดหงิดไม่หาย
ทำไมอ่ะ มีอะไรเหรอ
ก็เมื่อกี้อะดิคนบ้าไหนไม่รู้มันเดินชนอ่ะนี่เลอะหมดเลย
ก็เลยไปด่าเขาแล้วก็รีดไถเงินเขาใช่ปะ
เธอพูดเหมือนเธอเห็นอ่ะ
ใช่ ฉันเห็น เพราะฉันก็อยู่ในเหตุการณ์ นี่คุณ ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาคิดน้อยไปหน่อย คุณอย่าไปถือสาเลยนะ นี่เงิน
ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่าเงินผมมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นี่ครับ ผมมีแค่500เอง
คุณรับไว้เถอะผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาเป็นเพื่อนฉันเอง เงินเนี้ยมันเป็นเงินของเขาคิดซะว่าฉันช่วยค่ารักษาพ่อคุณนะ ถือว่าเป็นคำขอโทษที่เพื่อนฉันทำไม่ดีกับคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับ เงินเนี่ยผมจะเอาไปรักษาพ่อ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้
ฉันเป็นคนแบบไหนหรอ
เสื้อมันแค่เปื้อนซักก็ออกแต่เนี่ยเธอไปเอาเงินเขาอะเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
แค่อันเนี้ยมันยังน้อยไป
เธอไม่ควรจะดูถูกคนอื่นนะ
เออ แล้วเงินที่ฉันจะขอยืมเธอวันนี้อ่ะ
ทีแรกอะฉันก็ว่าจะให้เธอยืมเงินนะแต่คิดดูแล้วไม่ดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้นะเธอก็รู้ว่าแม่ฉันป่วยหนักอ่ะ
ตอนเนี้ยเธอก็ห่วงว่าไม่มีเงินจะรักษาแม่แล้วผู้ชายคนนั้นที่เธอไปเอาเงินเขามาเขาก็ต้องเอาเงินไปรักษาพ่อเหมือนกันเขาจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาพ่อเขา
อาย เธอเห็นใจฉันเถอะนะ ถ้าเธอไม่ให้ฉันยืมอ่ะแม่กับฉันอ่ะ เดือดร้อนแน่
เธอจำไว้อย่างหนึ่งนะเสื้อสกปรกอ่ะมันก็ซักออกแต่ใจคนเราที่มันสกปรกอ่ะซักยังไงมันก็ไม่มีวันสะอาดหรอกนะ เธอควรเห็นใจคนอื่นให้มากกว่านี้ก่อนที่เธอจะมาเรียกร้องขอความเห็นใจจากคนอื่น